บัดนี้มาฟังนิทานนิทานก้อมร่วมสมัย ย่ำนั่นกับว่าย่ำดำหน้านั่นละอืม ผู้หน้าตุ่มหน้าลมเนี่ยก็ไข่ดอกหน้าลุมเนาะอืมขันผู้หน้าโคก็จี้บาดดิอืม ดำก็ดำหน้าผงซักปรุงไปน้ำแล้ว ดำหน้าแล้วแล้วก็โอ้ยงานการมันก็เบามือหน่อยจักหน่อยผู้เฒ่าผู้ก็อยู่บ้านอยู่ซองเอ็ดยักตอกแตกแตกน้ำเฮียนน้ำซ่านนั่นละ พวกผู้แสผู้สาวก็ลงกรุงเทพไปหา ทำการทำงานแล้วซ้ำได้เกี่ยวเข่าอีนางก็ดีก็สิไปกรุงเทพเมื่อนั้นก็สิบอกพ่อบอกแม่บอกแม่ไงนั่นละอืม ไปหาเหตุงานกรุงเทพกรุงไทยวันต่อไปหม่องพ้นงานหลายพุ่นละ แม่ไงครับพ่อครับแม่ก็โอ้ยผูกคอต่อแขนให้แล้วให้อีหลาอยู่ดีมีแห้ง เดินทางปลอดภัยไปอยู่ไสกับคนนักคนบอมเด้อลูกหลาเอ้ยว่าซั่นว่ากันไปอะ ความเก็บใจได้ความไข่อย่าให้มีผูกแขนเบิด แม่ไงผูกแล้วกับแม่แม่ผูกแล้วกับพ่อนั่นละเออทำไปแล้วลูกไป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 หาเหตุการณ์เหตุการณ์เด้อพ่อก็เลย ตั้งล่ากันธรรมดาเลยละก่อนที่ไปเนาะ ผู้แม่ก็อวยพรสั่งสอนบอกลูกหลัก ส่วนลูกสาวก็บอกแม่คือกันความเป็นห่วงเป็นใยเนาะดูแลสุขภาพได้แม่เด้ออีพ่อก็อยากกินเหล้าหลายล่ะเจ้าพะนะ ว้ายกูมากินหลายดอกกินมื้อละขวดสองขวดตอนตัวพะนะ นั่นละเป็นหยังมามันยากได้พ่อท่านเออบ่กินดอกกูบ่กินดอกท่านนอกจากเขาลิ้นให้พะนะ ว่าแล้วก็ลาพ่อลาแม่แต่แล้วไปลูกไปไปไปเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อท่านว่าแล้วก็ไป มอเตอร์ไซค์ก็มารับให้ลูกให้หลานเราไปส่งไปส่งใส่รถตู้ตัวย่ามนี่ เสียพานาแวกบ่ได้ไปหลายดอกเคยไปแล้วยุ่งเทพละอืมอันนี้มาดับหน้าซื่อๆ ไปต่อแล้วบ้าน ผู้สาวหน้าเขากรุงเป็นดอกหญ้าในป่าปูนพูนแล้วตัวสู้ดิ้นร่นกันไป คิดฮอดบ้านฮอดซองกะโตมายามพ่อยามแม่แล้วเห็นอีหยังดีกะคือฮอดพ่อฮอดแม่แล้ว เราไปเห็นยากะซากไว้บ้านกินแล้วนุ่มกินแล้วสาวเราก็อยากให้พ่อให้แม่แล้วนุ่มเนาะอืมแล้วก็ส่งมาให้แม่อืมแต่ก็โทรตามละบ้าน เราบ่ทันกินเด้เราให้แม่เรากินก่อน เราย่านแพ้คือใดบุนี่ พ่อแม่ได้ยินโทรศัพท์ก็รับแล้วฮัลโหล ฮัลโหลลูกก็เลย อ้าวว่าจังไดล่ะอีนางมึงก็จังโทรมาบ้านไว้แท้ว่าจันแม่ว่าอัน ข่อยมีของอันนึงแม่เป็นยาปะนะ อีหยังล่ะอีนางว่าจัน อันยาดีได้แม่ว่าจันอีหลีได้แม่ปะนะได้รับของน่ะไปข่อยส่งให้อ่ะของอีหยังบาดนี่ของที่ส่งไปให้น่ะแม่ปะนะลูกว่าโอ้ได้รับแล้วว่าจันอันมันเป็นยาอีหยังล่ะอีนางนั่นน่ะปะนะยาดียากระซากไว้แม่ปะนะห่วย กินแล้วก็สิเฮ็ดให้สาวขึ้นเต่งตึงขึ้นห่วยสร้างว่าแท้ อันเจ้ากินนี่เจ้าก็สิซ้ำอายุสิบแปดปีนี่ละแม่พะนะห่วยมาดีแท้ ดีตัวแม่เขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้าเป็นสาวเบิดทุกคนแล้วเดี๋ยวตะข่อยนี่ละเท่า อื้ออื้ออื้อมันส่งมาจักเม็ดเหรออีนางว่าท่านสี่หาเม็ดพูดแล้วแม่กินเม็ดเดียวเด้อเจ้าพะนะบอกแม่เนาะเออเออเออมันส่งมาหลายบ่ว่าท่านหลายอยู่ให้พ่อกินน้ำก็ได้ได้แม่เด้อว่าท่านพ่อแต่ได้นุ่มคืนร่างกายแข็งแห้ง ว่าท่านเพิ่นบอกแม่เพิ่นเออว่าท่านผู้แม่ก็เลย โอ้โทรศัพท์แล้วแล้วของที่ละแม่ซ้ำๆนี่ละท่าน ก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานก่อนว่าท่านเออไปเฮ็ดงานท่านลูกเอ้ยพะนะ มาแล้วก็วางโทรศัพท์มาแล้วว่าเหตุการณ์เหตุงานนั่นล่ะ ก็บ่โดนเด้อล่ะ ฟ้าวมาบ้านแล้วบ้านนี่ครับจากกรุงเทพมอเตอร์ไซค์ก็มาส่งฮอดเฮียนคือเก่านั่นล่ะที่บ้านเฮาสะดวกสบายซุมื้อนี่ มาฮอดเฮียนก็โอ้ยมอเตอร์ไซค์จอดเรียบร้อยก็ลงเฮียนเห็นแต่แม่ใหญ่นั่งอยู่ พอเห็นแม่เจ้าของแล้วก็สงสัยแล้วสาวอันนี้งวกหน้างวกหลังเอาว่าท่านแม่ใหญ่อีแม่ไปไสเอ้ามึงจำกูบ่ได้สบายอีนางว่าท่านแม่ว่าเอ้า เจ้าตะวันอีแม่นี่พะนะเอากะติแม่มึงอะตัวว่าท่านว้ายจางว่าแถบาดหน้าเด็กคักว่าท่านอ้าวลงกันละบาดแม่กับลูกอุ้ยเจ้าคือหน้าเด็กแท้แม่ว่าท่านโอ้ยกูกินยามึงส่งมาให้อะตัวพะนะไม่กินจักเม็ดแล้วแม่นี่เม็ดเดียวเอาเจ้าลูกผู้ใดมาเลี้ยงแม่นี่เอากับพ่อมึงน่ะตัวได้ฟาดเข้าไปสองเม็ดเพิ่นอยากเป็นบ่าวจิอ้าวอีพ่อบ่นี่พ่อมึงน่ะตัวว่าท่าน คุยกันอยู่นี่ระเบิดมือเบิดเว้นบ่ได้ไปใส่อยู่นี่ว่าท่านเว้ยพระท่านผู้ลูกสาวว้ายอีพ่อสะบวเดียวท่านคนละว่าเป็นผู้ใดว่าท่านเบิกกันหนาว่าท่านว้ายพ่อ พ่อตื่นนะแม่ว่าท่านข่อยมาแล้วพ่อว่าท่านอย่าให้ตื่นเถอะ แอวเป็นคือสิตายนี่เพิ่นนะแม่ว่าแง่ นั่นนั่นเห็นว่าบาดนี่พ่อมึงนะ แง่แต่อีพ่อคือเป็นจังซี่บาดนี่ฮะว่าแล้วตัวจะโปกกูท่านยังมาขึ้นว่าหลับว่านอนนะคุ้มเปิดจะชินกูเลยฮ่ามานี่พุ่น ลูกลูกลูกมาแล้วท่านสแต็กเข้าไปได้สองเม็ดไงท่านข่อยบ่ได้เจ้าบาทนี่ จบซ้ำนิทานก้อมก็เลย